ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมิน การปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสายการสอน ตำแหน่งครูวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ข้าพเจ้า นายศักดา พงษ์กิ่ง ตำแหน่งครู วิทยฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ ผู้รับการประเมิน ข้อมูลผู้รับการประเมิน ข้าพเจ้า นายศักดา พงษ์กิ่ง อายุ 57 ปี ปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต ตำแหน่งครู วิทยฐานะ ชำนาญการพิเศษ รับเงินเดือนอันดับคศ3ขั้นเงินเดือน 58,870 บาท ประวัติรับราชการ พุทธศักราช 2537 ถึงพุทธศักราช 2539 ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนอำนาจเจริญ ปัจจุบัน ตำแหน่งครูวิทยฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียน 60 พรรษาวิทยาคม อุบลราชธานี ประวัติด้านการศึกษา พุทธศักราช 2516 ชั้นประถมศึกษา โรงเรียนบ้านขามใหญ่ พุทธศักราช 2522 ชั้นมัธยมศึกษา โรงเรียนนารีนุกูล พุทธศักราช 2526 ปริญญาตรี สาขาจิตวิทยาและการแนะแนว วิทยาลัยครูอุบลราชธานี ภาระงานปฏิบัติหน้าที่การสอนปีการศึกษา 2566 ชั่วโมงการสอนตามตาราง 21 ชั่วโมง วิชาสังคมศึกษาจำนวน 16 ชั่วโมง วิชาอาเซียนศึกษาจำนวน 4 ชั่วโมง วิชาเศรษฐกิจพอเพียงจำนวน 1 ชั่วโมง งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 6 ชั่วโมง งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้นจำนวน 3 ชั่วโมง การปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมาย กลุ่มบริหารงานทั่วไป หัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไป และหัวหน้าอาคารสถานที่และพัฒนาสิ่งแวดล้อม องค์ประกอบที่ 1 ด้านการจัดการเรียนรู้ สร้างและพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าได้ดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตรตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 หลักสูตรสถานศึกษา สาระการเรียนรู้ และตัวชี้วัด ผลการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะ และผลการเรียนรู้ได้เต็มศักยภาพ โดยมีการปรับปรุงให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียนและท้องถิ่น การออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าดำเนินการจัดทำและพัฒนาหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับคำอธิบายรายวิชา ธรรมชาติของสาระการเรียนรู้ เหมาะสมกับผู้เรียน บริบทของสถานศึกษา และท้องถิ่น เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะ ประจำวิชา คุณธรรม อันพึงประสงค์และสมรรถนะที่สำคัญ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่เน้นวิธีการปฏิบัติและมีความหลากหลาย สอดคล้องกับสาระมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และจุดประสงค์ของผู้เรียนในแผนการจัดการเรียนรู้ และส่งเสริมผู้เรียนได้พัฒนาตามศักยภาพ สร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งการเรียนรู้ ข้าพเจ้าดำเนินการสร้างและพัฒนาสื่อการเรียนการสอนโดยใช้โปรแกรมห้องเรียนออนไลน์ สร้างงานนำเสนอข้อมูล Microsoft PowerPoint บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน และกลุ่มไลน์ เพื่อใช้ประกอบการอธิบายเนื้อหาในการจัดการเรียนรู้ สามารถแก้ไขปัญหาในการเรียนรู้ของผู้เรียน และทำให้ผู้เรียนมีทักษะการคิด และสามารถสร้างนวัตกรรมได้ วัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าดำเนินการสร้างและพัฒนาเครื่องมือเพื่อใช้ในการวัดและประเมินผลการ จัดการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย และครอบคลุมทั้งพุทธพิสัย ทักษะพิสัย และเจตคติ โดยใช้แบบทดสอบก่อนเรียนหลังเรียน แบบประเมินผลการปฏิบัติกิจกรรม และแบบประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ศึกษาวิเคราะห์ สังเคราะห์ ปัญหาที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอน หรือการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยใช้ระบบวิธีการวิจัยเพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดสภาพแวดล้อมบรรยากาศในชั้นเรียนที่ส่งเสริมและเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียนเป็นรายบุคคล สามารถแก้ไขปัญหาการเรียนรู้ สร้างแรงบันดาลใจ ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้เกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต และทักษะการทำงาน อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ข้าพเจ้าปลูกฝังค่านิยมและคุณลักษณะที่ดี เหมาะสมกับผู้เรียนให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยคำนึงถึงความแตกต่างของผู้เรียนเป็นรายบุคคล และสามารถแก้ไขปัญหาผู้เรียนได้ เพื่อให้ผู้เรียนมีค่านิยมที่ดีงาม และปลูกฝังความเป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข องค์ประกอบที่ 2 ด้านส่งเสริมและการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ข้าพเจ้ามีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ให้เป็นปัจจุบัน เพื่อให้ใช้ในการส่งเสริมและสนับสนุนผู้เรียนและพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในชั้นเรียน ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้าดำเนินการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ โดยรวบรวมข้อมูลแบบบันทึกข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล วิเคราะห์ สังเคราะห์ข้อมูลผู้เรียนเพื่อแบ่งกลุ่มของผู้เรียนประกอบด้วย กลุ่มไว้ใจ เป็นกลุ่มที่ส่งเสริม กลุ่มห่วงใย และกลุ่มใกล้ชิด คือผู้เรียนที่ต้องกำกับดูแลพฤติกรรมอย่างใกล้ชิด ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ข้าพเจ้าร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา อีกทั้งยังเป็นกลุ่มหัวหน้างานบริหารงานทั่วไป และหัวหน้างานอาคารสถานที่และพัฒนาสิ่งแวดล้อม และงานอื่นๆที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และสถานประกอบการ ข้าพเจ้าใช้หลักกัลยาณมิตร และมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และสถานประกอบการ เพื่อร่วมกันแก้ไขและพัฒนาผู้เรียน สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ทุกกลุ่ม ทุกเพศ ทุกวัย จึงได้รับการยอมรับจากผู้บริหารโรงเรียน ผู้ร่วมงาน เด็ก ผู้ปกครอง และประชาชนทั่วไป องค์ประกอบที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ด้านภาษาและเทคโนโลยี เพื่อการศึกษา สมรรถนะวิชาชีพครู และความรอบรู้ในเนื้อหาวิชาและวิธีการสอน มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ระหว่างเพื่อนร่วมวิชาชีพ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ทั้งในรูปแบบเครือข่ายทางวิชาการ หรือชุมชนทางวิชาชีพ ผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ เช่น แอปพลิเคชัน LINE หรือ Facebook เป็นต้น นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าพัฒนานวัตกรรมเพื่อการจัดการเรียนรู้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน และเพื่อพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังได้ศึกษาความรู้เพิ่มเติม เพื่อให้ทันสมัยต่อเทคโนโลยีในปัจจุบัน ข้าพเจ้า นายศักดา พงษ์กิ่ง ตำแหน่งครู วิทยฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน ขอบคุณครับ